ห้งพอดี แห้งถึงพื้นตรงนี้แหละน่าจะช่วงเมษามั้งเมษาพฤษภาแหละแต่ก็พอดี ทีนี้ขับเรือมาก็เลยถ่ายเอาหัวหย่อนจอกเข้าไปเที่ยว เข้าไหมวะ เฮ้ยมันมีธรณีประตูไหมวะ โอ้ มีธรณีประตูปะ อ๋อ เข้าไปดูอ๋อมีธรณีประตูอยู่หน่อยเว้ย ซึ่งนี่ก็เป็นภายในนะฮะ เอาเรือเข้าเฉยอ่ะ และล่มดีด้วย โอเคเดี๋ยวเราลองตามพวกนั้นไปดีกว่า ไม่รู้เขาไปถึงไหนแล้วยังไงก็ไม่รู้ ลองขับตามเขาไปดู